เอาละครับ ตอนนี้จะมีการแข่งขันระหว่างวัวกับควายนะว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งความเร็วนี่เตรียมตัวแล้วนะครับ อันนี้คือกองเชียร์นะครับนี่กองเชียร์อันนี้คือผู้ตกรอบนะตกรอบไปหมดแล้วครับ ส่วนนี้คือผู้เข้ารอบของควายสีน้ำตาลนี่ควายสีน้ำตาลครับควายสีน้ำตาลเบอร์2แล้วนี่ก็ควายสีดำนี่เบอร์1อันนี้เบอร์2แล้วนี่ก็คือวัวนะครับวัว อันนี้ก็วัว2ตัวนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
นี่ว่าปิด
พร้อมยังพร้อมยัง เอาละครับเปิดเครื่องนะครับเตรียมตัว
เปิดกล้องด้วย
เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับเตรียมตัว มา เตรียมตัวนะครับเปิดเครื่องวางไว้ พร้อมยัง
ยังรอของซีต้าก่อน
มา เตรียมตัวนะครับกีตาร์ไปลองงดกีตาร์ไปลองงด1 2 3ไป ไปเลยครับเอาครับใครนำอยู่นะครับตอนนี้วัวนำอยู่นะครับตอนนี้วัวนำอยู่เอ้ยมีควายที่โกง
ตาไม่ยกตาไม่ยก
มีควายที่โกงครับ โอ้โหดูครับมีควายตัว2ตัวขี้โกงนะครับบินขึ้นไปเลยครับเรามาดูกองหลังนะอันนั้นควายตัวนั้นเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับเอานะครับ ตามหลังมาครับวัวครับวัวตามมานะครับ วัวตามเข้าเส้นชัยนะวัวเข้าไปที่3นะครับโอ้โห
เฮ้ยน้ำแตมตัวน้ำแตมตัวน้ำแตมตัวเลย
มา ขากลับบ้างมา กีตาร์มาเร็ว จับมาเร็ว จับมา อีกตัวนึงลูกอีกตัวนึง
ตาไม่จับยกนะโอเคไหมครับ
โอเคไหม ปล่อยนะ1 2 3ไป
ไป
ขากลับนะครับดูครับใครจะเป็นเจ้าแห่งความเร็ว
แจมค่ะ
พี่ต้าหลบก่อนลูกพี่ต้าหลบขาหน่อย นะครับ ตอนนี้ใครนำครับเอาครับวัวตัวสีน้ำตาลนำอยู่นะครับนั่นวัวตัวสีน้ำตาลนำอยู่สีน้ำตาลเข้าเส้นชัยไหมเข้าเส้นชัย เอาเข้าเส้นชัยไหมใครเข้าก่อนครับ วัวเข้าก่อนเอ้ยวัวเข้าที่2ครับตัวสีน้ำตาล นี่ตัวนี้เข้าที่1โอเคนะครับการแข่งขันวัวก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย